อะไร เกิดอะไรขึ้น อะไรซอ
ต้นมิกกี้เมาส์
ต้นมิกกี้เมาส์แล้ว
เอามีฮอตมิกกี้เมาส์ติ
อาจจะบ่เคยเห็นสิ
ต้น
อะไร
ต้นมิกกี้เมาส์
ต้นมิกกี้เมาส์เนี่ย
ดอกแดงๆเหรอ
ใช่ใช่นี่ชอบมิกกี้เมาส์ไง
อ๋อ
ถ้าเอาเครื่องตัดหญ้าไป
นี่เหรอ
แมน
ใช่ใช่
เออ
งามเด้
เอาเครื่องงามแท้
จะว่าบางทีล่ะแล้ว
งามบ่
เออ
เป็น
สวย
แล้วเป็นมิกกี้เมาส์เลยนะ
แต่ว่าระวังแมวนะ
ไปจัดแล้วหลายถั่วแล้วแมน
โอ้ ย
ใครไม่เคยเห็นก้น อย่าก้นต้น
ต้นมิกกี้เมาส์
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 สอหันมันนี่แน่มาเราจอยเนาะ
จอย
ใช่ดิ
จอย จนอ่านกางเกงเราดึงขึ้นดึงขึ้น เมื่อนี่น่ะ
นี่ต้นมิกกี้เมาส์ซุ้มมึงดอกมันจะละเพื่อนบ่เคย
ไหน อุ้ย
นาโนพรุ่งนี้มาตัดหญ้าหน่อยนะ
เห็นดอกมิกกี้เมาส์ พรุ่งนี้มากินยาโอ้ประมาณ
หนูมีเก่งตัญญาอีหลีได้บอกอี
แขวมึงเด
หย่ำบ่ได้เลยอ่ะ
เขากินแต่หญ้าอ่อน
อุ
กินได้หยาอ่อนนี้
ยเคยคือเค่ยเคยกินยาฆ่าอยู่
เขาตัดบ่ได้แขวบ่ดีเพราะว่ากินแต่หญ้าอ่อน
เออ
กินได้หยาอ่อน
แล้วทุกมื้อนี่
เออ
จ้า
นึกว่ากินแต่ฟาง
ถ้าเห็นว่าหย่ำเลยจ้า
เออเห็นไหมเนี่ยต้นมิกกี้เมาส์ไงน่ารัก
เออ ไม่เคยเห็นนะนี่
เลื่อนห้องไว้ค่ะ
แล้วเป็นแล้วเป็นมิกกี้เมาส์ได้ได้ยายเนี่ยไปซูมดูใกล้ๆดินาโนไปไปเอามาดิ
อืม
ตรงนั้นน่ะเป็นหูเป็นตาอะไรเขาอะน่ะยาย
ยืมจักรยานไปโดมได้เด้อบัดนี้ มิกกี้เมาส์อยู่ เย่เราก็สิบ่ไปโดมดอก
เขา มิกกี้เมาส์แม่
ใส่นี่บ่
ไปหลอบแรง
น่ะน่ะเจ้าเบิ้งที่ล่ะ
เดี๋ยวๆเออนี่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 ดำดำน่ะ
อ๋อมันมีครู อ๋ออีหลี
เขาคือมิกกี้เมาส์ไง
มันมีครูความด้วยค่ะ
เขาจริงๆเขาใช่เขาคือต้นมิกกี้เมาส์เห็นไหมมีหนวดมี
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วใครเอามาปลูกนี่
ค่อย
พี่น้องเคยเห็นบ่คะอยู่ทางบ้าน
เออ เอาเอาแต่เขาแต่เขาเรียกต้นอะไรซ้อนนี่
มีตาด้วย
ต้นมิกกี้เมาส์
บ่เคยแต่เถื่อ
บ่เคยเห็นเด้ค่ะแต่ว่าต้นมิกกี้เมาส์
ชอบมิกกี้เมาส์ไง
อ๋อ
ก็เลยเอามาปลูกแล้วน่ารัก
ทำไมไม่ใส่กระถางแบบสวยๆเหรอ
มันไม่เกิด
มันชอบเกิดอย่างนี้เนาะ
เดิม ใช่ค่ะ คือมันไม่ติด มันแบบจะตุยแล้วอย่างเงี้ย
ป๊า ดรถอันหกว่าซั่น
นวล ได้ข่าวว่าซอกำลังทำอะไรบางอย่าง แต่ว่ายังยังไม่ประสบความสำเร็จ
เออ
ก็เลยต้องต้องท่องคาถาอุงอิงอุงอิงหรือเปล่า เมื่อกี้ที่ที่ซอไปทำพิธีบางอย่าง
เนี่ย
เออ
ต้องต้องท่องคาถาอุงอิงอุงอิง
เออ
ต้องให้คาถาช่วย
ต้องใช้คาถาช่วย
ใช่ไหม ป้านนั้นบ่ซอท่องไหมเมื่อกี้ท่องไหม ท่องไหม
ยัง
ต้องต้องเดี๋ยว เดี๋ยวรอรอบนี้ก่อนแล้วแล้วก็ไปท่องอีกรอบหนึ่ง
เออ รอบหน้าไปท่อง
รับรองว่าสำเร็จแน่นอน
เอารถอั่งเปาด้วยนี่เนาะ
สกายขับมากหรือเปล่า
อ๋อ
ไกล
ถ้าของอุ๋งอิ๋งคือแบบ ต้องขายไง
โชค อ่าต้องขาย
เราต้องขายใช่ไหมอ๋อ อันนี้เรา
แมน
อันนี้ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายเราจะ
ไม่ได้ขายไง
เรากำลังอยากได้อะไรบางอย่าง
เออ อ้าว
อืม
แต่เรายังไม่ไม่สามารถพูดได้เดี๋ยวเรารอเซอร์ไพรส์
เออ ทุบ
สองวันเนาะโทรมาเนาะ
ทุบ ฮะ
สองวันโทรมาเนาะ
โอ้ย มืออื่นนี่แหละโทษมากเหรอมืออื่น
แม่นบ่
ทุบเฮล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 เห็นคนเยอะเหรอ เฮ้ย เอิญฮะทุบอุ้ยยายจอย
อีปะเลย
อยู่ว่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยบ่แม่นมักสาวมักเต้าละเด้อ
พะแนมพะแนม เฮ้ย เฮ้ย
เรียกเราเห็นนะเดี๋ยว
เฮ้ย สวัสดี ใครมา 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 ไป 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 ไปเที่ยว ไป เซเว่น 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 ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อนเอาปิดประตูดีกว่า เปิดประตูก่อน ปิดประตูก่อน อยู่คนเดียวนะ ไปแล้วนะ
ไห้เด้อที่นี่
เฮ้ย ถ่ายไม่ได้ ถ่าย ถ่ายเด็กคนเดียวไม่ได้
ใช่ใช่ต้องให้
มันต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วย
ผู้ใหญ่
มันจะ
เอิ้นแล้วเอิ้นแล้ว
ผู้ใหญ่แล้วก็คนแก่ด้วยอย่าเพิ่งมาทาย
เอิ้นแล้วว่าเอิ้น
ไม่ใช่
ฮะ
แล้ว
ผู้ใหญ่คนแก่รีบมาหันหน้ามาหานาโน่ให้แล้วแล้ว
เออ
เดี๋ยวคลิปไม่ผ่านเด้ไม่ผ่านเกณฑ์เด้ต้องมีเด็กน้อยแล้วต้องมี
ใช่
เฮ้ย
ผู้ใหญ่แล้วก็คนแก่อยู่ด้วย
เออคนแก่
สองวางสั่นเอาไว้
เร็วรีบหันมาหานานาโนเลย
ต้องรีบ ต้องรีบหันกินหานาโนนะ
เซลเลนถ้ายองฉันถิ่มด้วยนี่
มามาสั่งไว้เถอะ
หักปานด้วยแตงแข้งปานด้วยตาด้วยน่ะ
โอ้ย อันนั้นโน่ล้างรถให้แน่
โอ้ยพอจะขอค่าแค่ตั้งค่าถุง
อุ้ย อันนี้ อันก้อนอันก้อนดิน ก้อนหิน แป๊ก
ไม่ได้ใส่อะ
อยู
เอ่
แถวยโสนี่
อ ครับตามรถเขาบอก
ใช่ใช่
เอ้า
ดีแต่มันบกกว่างเนาะมันแป๊กหน่อยหนึ่ง
พี่เฟิร์นอย่าเปิดเดี๋ยวน้อง
ป้าแสดงว่าก่อนใหญ่เติบนี่
ก้อนใหญ่
ไหล
กระจกบัก
เติม
ออกมา
หนา
แป๊กหนึ่งพี่น้องครับ
มันจะอุบัติเหตุลูก
เกิดอุบัติเหตุครับ เป็นรูปอีหยังเหรอดีมันบ่เป็นหยังหลาย
อืมดีนะนั่น
เมื่อใดนี่พ่อออกเด็กล่าป่ะนี่
ไม่รู้วันนี้แหละ วันนี้แหละ
เหรอ
นี่นี่จะเต็มเลยพี่น้องนี่จะเต็ม
โอ้นี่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 พี่น้องคะ
เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนะครับ
เกิดเหตุมันคาดฝันกับรถพ่อการชัย
แต่วันก่อนเมื่อวานนี่มั้งเมื่อวานนี่บอก ฝันเห็นงูบักหลาย
มี
ไปถึงนู่น
ฝันเห็นงูเยอะมากเลย งูตัวเล็กงูตัวใหญ่
พ พญานาคมีเจ็ด งูมีเจ็ด
อืม เจ็ดเก้า
เออ แต่ว่าเขาบ่ซื้อ <laughs> ดวงบ่ดี
ดวงว่าดีแล้วเนาะ
ดวงไม่ดี ไม่ซื้อก็ไม่ถูก
เขาไม่อันนี้แล้ว
น้องอ่าน
ไปได้
อย่าบอก
น้องอันน้องพึ่งไหมไปบายพระพิฆเนศเนี่ยคลิปนะปังปังนั่งเห็นอย่างกับมีกระแสขึ้นเลย
อืม
ใช่ไหม
คลิปคนเบิ่งเป็นล้านเลยไหมน้องพึ่งสุดารัตน์ไหม
ปู่ช่วยไง
ล้านเลยเหรอ
แมน
อ๋อที่ว่าร้านแตกอะนะ
แมนที่ที่นางไปร้องเพลงอันผู้หนีช้ำมันไหม
เออ ต้อง ต้องไป
อืม
ถ่ายคลิปแล้วล่ะ
อืม
ต้องไปถ่ายคลิปแล้ว ต้องเจาะเจาะทีละคน
พ่อนางฝันว่าเห็นพระพิฆเนศอยู่
จะน้องพึ่ง
ก็ น้องพึ่งก็เลยมาไหว้
อย่า
แต่ว่าเสียงเราดีเด้
ร้านแตกอะไรบ่แม่นจักร้านสองร้านเหรอว่าแม่นบอก
แม่ แม่นค่ะแม่
เงาเสียงแม่แสงอรุณบุญอยู่เด้น่ะ
แม่นเงาเสียงมันบ่
หลังสงกรานต์บ่
แม่น
แม่
เสียงนั่นคืออีหลี
เดี๋ยวสิเหรอ
แม่น
เสียง
ป๊าด
ร้องเพลงม่วน
ป๊า
เดี๋ยวต้อง
กำลังกำลัง
ด
ไปแล้วแหละ
กำลังมีกระแสแม่นค่ะ
ดูสิรองพื้นในร่องจมูก
หน้าเปื่อยแรง
ซอ
เดี๋ยว
ซอไม่มีรองพื้นเก่าๆมาหน่อยเหรอ
ขนาด ขนาดบ่แดดเด้นี่หน้ายังหมูซ้ำนี้
เออ เดี๋ยว
เจ้าว่าแดด
เดี๋ยว เวลาไปงานจะอยู่ยังไง
ปานเอาไปสิไปงานแต่เร็วๆหุ่น
ไม่เร็วก็แต่งตัวปกติไม่ต้องลงรองพื้นหรอก
อยู่ อยู่จั่งใดเนาะ
ไม่ ถ้าไม่ลงรองพื้นจะดูดีกว่านะ
แม่นบ่ครับพ่อ
อันนี้ ใช่ไม่ต้องลงหรอก ยังไงเราก็เหมือนผู้ชายอยู่แล้ว เอาอีหลีเลยลองลองไม่ต้องเขียนแต่คิ้วเฉยๆไม่ต้องลงรองพื้นทาแป้งก็พอ
ทาแต่แป้งติพ่อ
เออ
ทาบางๆ
ถ้า
อะไรบางๆก็ได้
ทาบางๆเอ๊ะอีหยังคิ้วลงพื้นเต็มเหมือน
เด้อ
ก็ต้องไปอุด
เด้อ
อ๋อ
มันไว้
ใช่
บ่ได้แยง
มันสิ
ใช่
ฮอดแว่น
เห็นรู้
ทาบางๆหมอ
ว่ามักหนาขาวขนาด
เขา
ออร่า
นี่นี่
กระทาเขากระทานิด
ด้วยเนาะ
ไม่
นึง
นิสัยกระเทยมันชอบให้หน้าขาวอยู่แล้ว แต่ความเป็นจริงแหละหน้าปกติอ่ะมันดูดีกว่าอยู่แล้ว หน้าเหมือนผู้ชายไงก็เหมือนผู้ชายไม่ต้องลง
แม่นบ่ โอ๊ย คันได้ว่าให้คนเนาะเจ้า
เอาเรื่องจริงดิ
ข้อยบ่ได้แยงแว่นอีกล่ะ
เนี่ยไปส่องไปส่องกระจกไป ไปส่องกระจกมึง
บ่กล้าเบิ่ง บ่กล้าเบิ่งย้าน
ไปตัด skinhead ซะ พ่อจะซื้อชุดเหลืองให้ชุดหนึ่ง
บ่เว้าย้านคือหลวงพ่อ
แล้ว แล้วก็เอาบาทมาอันหนึ่งยาง
ไม่ชุดเหลืองมีแล้วชุดนั้น
เอาชุดอ๋อ
ชุดชุดเหลืองชุดเหลือง
แล้ว
ชุดนั้นเหรอ
มีแล้ว
มีแล้วชุดนั้นอะ
สุดยอดเลย
ชุดอะชุดมีแล้วออกงานทางจึงเนาะ
แม่นบ่ เซาใส่แล้วมันใส่บ่ได้แล้วมันอ้วน
อ๋อลำแพนยังไม่มาเลยวันนี้ทุบทุบอื้อ
เราเจเจไปก่อน
โอ้ยเพิ่นเอิญเพิ่นเอิญอื้อ
เออแล้วทักทายคน
มา มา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  มาเยวเยว
แล้วแล้วก็ทักทาย
มาเร็วเร็ว
แล้วปลุกแม่ได้ยูทูบอ่ะ
บ่
แล้วเตือนขึ้น เพราะว่าหนูให้ให้เขานอนข้างล่างไง แล้วมันมี
อ่า
อ๋อ
ที่นอนใช่ไหมหนูก็เนี่ยไปกันไว้แล้วแบบปลุกดึงปลุกแม่ก็เลย
บ่
อ๋อ
ตื่นแล้วบ่ไปใส่เด้
อ๋อ
ตื่นเช้าอ่ะ ตื่นเช้าแวบนึง
แล้วเพลินนอนไหนอ่ะเพลินนอนกับยายบ่
นอนข้างบนกับแม่
อ๋อ
อ๋อ
แล้วแพนนอนกับยายเออ
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะขอบคุณทุกคนครับ
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ。